เรียบร้อยครับ โอ้ยพี่น้องไปแล้วครับ สวัสดีครับผม พบกับสายลาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ครับตอนเย็นๆคือเก่าครับผม มื้อนี้มา หมายต้นงิ้วครับผม แต่ ดอกมัน หมดแล้วครับผม นกไม่ค่อยมีแล้วนะครับผม ดอกมัน ร่วงจนจะหมดแล้ว นกไม่ ค่อยมีเหลือแล้วครับ ดู ดอกมันแห้งหมดแล้วครับผม มันร่วงหมดนะครับผม ดอกมันแห้งไปหมดแล้วครับ ค่อยมีเวลามาดูนะครับผมส่วนใหญ่ทำงานครับเลิกงานมาก็ ว่าจะเข้ามาหลายวันนะหลายรอบแล้วครับผม ไม่มีนะ โอ้ ร่วงหมดแล้วพี่น้องโอ้ หมายเด็ดคือกันครับผมหมายนี้ เดี๋ยวต้องกลับไป ต้นเดิมครับผม น่าจะ พอได้กับข้าวครับ วันนี้ เลิกงานไวครับผมสี่โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวนั่งซุ่มกันยาวๆครับ วันนี้พามาดู หมายไหมพี่น้อง ปีที่แล้ว ได้เป็นหลายตัวอยู่ครับต้นนี้ แต่ปีนี้มาไม่ทันนะครับผม มันร่วงหมดสักก่อนนะครับพี่น้อง โอ้ อร่อยครับผม ผาดผาดผาดนะครับ เขาปลูก ต้น มะละกอครับน้ำหยดนี่ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเจอกัน ต้นเดิมครับผม วันนี้ ไม่เสียเที่ยวครับผมต้องเอาให้ได้นะครับ เลิกงานมาสี่โมงแล้วครับ จัดไปพี่น้อง รอติดตามรับชมครับ เดี๋ยวขับรถจักหน่อยครับผม อยากยิบพี่น้อง วันนี้ ยังบ่มีจักโตพี่น้อง ดูครับ ต้องรอลุ้นครับผม จะเข้าหรือเปล่าเย็นนี้ ต้องมาลงกินน้ำครับผมบ่อนู้นก็ เหลือนิดเดียวครับผมน่าจะมาลงบ่อนี้ บ่อนู้นมันแห้งแล้วน่าจะแห้งแล้วครับผม เดินมาตอนแรกครับผม เกาะอยู่นู่นสามตัวครับนู่นนะครับ ไม่ทันนะผม เดินมาบินไปก่อนนะผม เดี๋ยวรอดูว่ามันจะมีมาเกาะหรือเปล่าเย็นนี้ตัวนี้ครับ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยครับผมแต้มที่สอง มาแล้วพี่น้องมาอีกแล้วครับผม แต้มที่สามครับ จากถูกรอพี่น้องโอ้ เรียบร้อยครับสาม สามตัวแล้วครับ มาสิเลนออกไปเอาพี่น้อง อีกครับผมตัดสินใจที่ ยังนั่งอยู่ก่อนครับผม สามตัวครับ แต่ออกไปเอาเมื่อกี้ดิ บ่ท่านได้ยิงตัวที่สามพี่น้อง ใจเย็นๆไปก่อนครับผม เดี๋ยวจะมาอีกครับ ตัวที่สองบันทึกบ่เต็มพี่น้องเดี๋ยวออกไปดูดีกว่าครับผม ออกไปที่ครับผม ให้มันเห็น ตัวที่สองครับมันมันมันถึกบ่เต็มพี่น้อง กลัวมันสิแล่นหนีไปก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้วแต้มที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ ตัวที่สามพี่น้อง เดี๋ยว หาก่อนครับ อีกสองตัว นี่ละปั๊บหล่นมาน้ำนี่ครับผมเดี๋ยวหาก่อนครับ เหมือนมันถือบทเต็มตัวหนึ่งพี่น้อง แต่มันกัดแลนมาตกไกลอยู่ได้ล่ะ นี่ครับ สองแล้วพี่น้อง เดี๋ยวหาอีกตัวหนึงครับผม ตัวที่สามหาไม่เจอพี่น้อง โอ้เสียดายครับผม ตึ๊บครับ นี่สิโลน้ำนี่นะครับผมหาบ่เจอพี่น้อง โอ้ ตาย เสียดายครับผมสามตัวนะครับ ติดติดกันเลยพี่น้อง ไปเดี๋ยว นั่งกันต่อครับผม เสียดายพี่น้องมันถือบ่เต็มครับ ไปหน้าไปไปบ่ไกลแล้วครับผมเดี๋ยวจะเนี่ยครับ น้ำนูนนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาไปหาครับเพราะว่า เดี๋ยวเสียเวลาครับมันสิมือสะก่อนครับผม เดี๋ยวว่าท่านได้ยิงตัวอื่นครับผม เดี๋ยว นั่งจอบต่อครับผมแดดกระซองพี่น้องโอ้ดูพระอาทิตย์ครับ นั่งจอบอยู่มองนี่พี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยว นั่งลุ้นกันต่อครับผมดูใส่เสื้อมาสีแดงครับผมต้องถอดออกนะพี่น้อง <laughs> ไปทำงานมาครับเอ้ย เอา มันคือเก่าแล้วครับมือนี้ เดี๋ยวนั่งรอกันต่อครับ โอ้ยพี่น้องไปแล้วครับ เสียดายครับผม เล็งนานไปหน่อยครับผม ก็ไม่มั่นใจนะครับผมเลย เสียดาย นั่งรอไปก่อนครับผม เรียบร้อยพี่น้อง ตุบครับผม ใจเย็นๆครับผม นกมันมาแป๊บเดียวครับผม ไม่เกิน สามสิบวิหรือว่าหนึ่งนาทีครับผมถ้าไม่รีบก็มันก็จะบินไปนะครับ ต้อง ไว้ครับผม นกช่วงเย็นมันบินมาพักครับ แล้วก็จะไปต่อครับพี่น้อง ต้องรีบสอยครับ เดี๋ยวออกไปเอาก่อนครับผม ตัวที่สี่ครับผมแต่เป็นแต้มที่สาม อีกแต้มหนึ่ง หาไม่เจอครับโอ้ เสียดายครับพี่น้อง ร้อยครับ ยิงถือใส่โตครับได้สามโตครับ บับบับ เรียบร้อยพี่น้องน้ำนี่เนี่ยครับ เดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวสิแลนไปดูทั้งนู้นพี่น้องมันต้องไปทั้งนู้นนะครับผม ตายครับ ออกมาหาก็ได้กินคือเก่าพี่น้อง หาอยู่หากินครับผม นู่นพี่น้องก็อยู่ยอดนู่นครับผม อู้นพี่น้องนู่น ตัวหนึ่งครับ ไกลเกินครับผม ระยะห้าสิบเมตรพี่น้องวัดเรียบร้อยครับผมตัวนี้ ยังอยู่ครับผมแต่ว่ายิ่งถึกไป อาจจะ เอาบ่ได้ครับผมเพราะว่า ทางล่างมัน เป็นป่าครับรกครับผม ยิ่งถือก็เสียได้พี่น้อง รอยิงไกลๆนี่ดีกว่าครับผม ได้กินด้วยครับผม นั่นยิ่งถึกแต่โอกาสที่หาเจอ หน่อยครับผมใช้ได้นกครับปล่อยครับผมนี่ จะพักมันก็บินมานำนี่นะพี่น้อง ยังเกาะอยู่ที่เก่าครับผม นกน้อยพี่น้อง เกาะเต็มหนอ นกน้อยผมบ่ค่อยยิงครับผมปล่อยมันนะครับ บ่แม่นเป้าหมายของเราครับผม มันตัวน้อยเกินพี่น้อง มืออื่นก่อนครับผม บ่หมานก่อนค่อยจัดการมันครับ มือนี้หมานอยู่ครับ สามแล้วพี่น้อง ปล่อยไว้ครับผม เรียบร้อยพี่น้องเต็มที่ซี่ครับผม มันหันหลังให้พอดีพี่น้องปั๊บเลยครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยพี่น้อง เต็มที่ห้าครับผม พอแล้วครับ มื้อนี้ โอ้ย เมื่อยแล้วพี่น้องหนังจนเมื่อยนะครับผม หาโตแล้วครับดูพระอาทิตย์ลงมานำนี่นะครับ โอ้ ไป อีกสองโตครับผมออกไปเก็บครับโอ้ หนังจนเมื่อยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผมมื้อนี้ อ่า ผู้อื่นอาจจะผมว่าบ่าผม โหดร้ายนะครับหรือว่า ผม ทำบาปนะครับผม ก็เฮสุยะนี่ก็เพื่อครอบครัวครับผม ก็เหมือนท่านนะครับผม ออกไปทำงานหาเงินก็เพื่อครอบครัวครับ คือกันนะครับผมผมก็หาอยู่หากิน เลี้ยงครอบครัวนั่นแหละครับผม พี่น้องสองตัวครับตับลงมานี่ครับ เดี๋ยวยังพอตัวเดียวนะครับ ผมก็อยู่หาอยู่หากินคือเก่านะครับผม หาเลี้ยงครอบครัวนะครับ เพียงแค่วิถีของเฮามันบ่คือกันเฉยๆครับผม ท่านอาจจะมีเงินหลายครับมีเงินซื้อ ซื้อบ่อึดนะครับผม ซื้อวัด ของผมนี่เงินบ่หลายครับก็ต้องหาอยู่หากินน้ำนี่นะครับผม อาจจะโหดหลายไปหน่อยนะครับผมแต่ก็เพื่อครอบครัวครับ ก็ต้องหากินน้ำนี่นะครับผมอีกอย่างครับผมความชอบเฮาบ่คือกันนะครับ บางคนอาจจะบ่ชอบบางคนอาจจะชอบครับผม เดี๋ยว อย่าว่ากันหลายครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมครับผมเดี๋ยว หาแลน น้ำนี่ครับ เลาะหาดู ต้นนั้นครับผม มันบินมานี่นะครับ ตกบกไก่นะครับพี่น้อง เสียได้ครับผมเรื่องของเรื่องนะครับ อืม บ่น่าไก่ปานนี้พี่น้องดูระยะครับต้นนู้นนะครับผม มันถือบ่เต็มนะครับผมก็เลย รีบออกมาครับ แต่เจออยู่สองตัวพี่น้อง หาตัวนึงบ่เจอนะครับ เสียดายครับ มือนี้ก็ได้ห้าแต้มครับผม ยิงหกตัวครับ ได้ห้าตัว เออ หายแล้ววะ หาบ่เจอนะครับผมโอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับถ้าไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้สาระผมเป็นกำลังใจ สำหรับมือนี้ก็หมานคือเก่าครับผม นี่ ออกมาก็ได้กินคือเก่าครับผม ดู ก็เจอแล้วครับผมมือนี้ เสียดายแห้งครับ ไปกลับบ้านครับผม ไปก่อนแล้วครับผมมือนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม